นี่โอ้โห ควัน มันร้อน
ควันนะคะ
มันร้อนมันร้อน
ร้อนนะคะ
อ๋อเมื่อกี้เราอยู่ในแอร์รถมาเจอความร้อน <laughs> มันเลยเป็นไอ <laughs>
ขอร้องเองให้พันหนึ่ง
ขอลองเองให้พันหนึ่ง
เขาเรียกอะไรไข่ม้วน
อันนี้ไข่ม้วนค่ะ
ไข่ม้วน อ๋ออนุ
แอนไปแม่แอน
อนุโตเกียวนี่ไข่ม้วน
ได้
คนละอย่างกัน
หนูยังไม่ได้สแกนเงิน
อ่าไลฟ์สดมีคนมาไลฟ์สดด้วยวันนี้
อันนี้ออเดอร์เราพิเศษพิเศษ
อ๋อออเดอร์พิเศษเหรอ
ได้ไข่สองค่ะไข่สอง
ไข่เบิ้ลเขาเรียกไข่เบิ้ล
ไข่เบิ้ลเพิ่มโปรตีน้
โอ เพิ่มโปรตีนหรือไขมัน <laughs> เพิ่มโปรตีน
ไขมันดีค่ะ
ไขมันดีเนาะ
ค่ะ
โปรตีนวิตามิน อ๋อถ้าแบบนี้ราคายังไงครับ ไข่เบิ้ลนี้ราคายังไง
ห้าสิบค่ะ
อันละเหรอ
ของกล่องละ
สองอันค่ะ
สองอันห้าสิบ
ค่ะ
อ่าสองอันห้าสิบ
เรียบร้อยเต็มคับกล่องเลย
เขาเรียกว่าพิเศษไข่เบิ้ล โอ้นี่นี่พองๆเลยโอ้โหพองๆเลย
อันนี้ไข่ไม่เบิ้ลไข่
อันนี้ไม่เบิ้ล
ไม่เกรงใจจะบอกไข่สาม
ไม่ได้นะ
ไข่สามก็ได้นะคะ
ออเดอร์ได้นะ
วันหลังเอาไข่สามไข่สี่
ได้ได้ได้ สั่งเลยไม่เป็นไร
ค่ะ
ปกติมัน มันเป็นอาหารไทยหรืออาหารยวนเนี่ย
อาหารยวนค่ะนี่ยวน
อาหารเวียดนาม
จ้าเวียดนาม
อ๋อเป็นอาหารเวียดนาม
ถ้าธรรมดาสองนะคะ
ค่ะ ธรรมดาหนึ่งกล่อง เช็คขาดค่ะ
นี่ เป็นแป้งนะแป้งข้าวเจ้าเหรอ แป้งข้าวเจ้านะ
ร้อยนะ
เขาก็ทำแบบนี้ให้มันแบบ อบไว้แล้วมาให้มันเป็นแบบนิ่มๆแล้วก็จะใส่ไข่แล้วก็มีเครื่องนี้ประมาณเนี้ยเป็นหมูหมูสับ
ใช่ไหม
หมูสับทรงเครื่อง
ค่ะ
อ่าหมูสับ
ขอบคุณค่ะโอนแล้วนะป้าธรรมดาโอนแล้ว
นี่ ถ้าเป็น
เอาหมูยอลูกเต๋ามาดูให้เลย
ถ้าถ้าเป็นไข่ธรรมดาเท่าไหร่อะครับ
ไข่ธรรมดาสี่สิบจ้า
อ๋อเมื่อกี้ที่ว่าไข่เพิ่มไฟฟองนึงก็สิบบาทใช่ไหมก็เลยกลายเป็นห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ตลาดน้อยมข นะไปโรงพยาบาลใช่ไหมศรีนครินทร์
หลังโรงพยาบาลศรีค่ะ
ที่นี่เขาเรียกตลาดอะไรมีชื่ออยู่นะ
ตลาดเช้าหนองแวงค่ะ
หนองแวงเออตลาดเช้าหนองแวง
โอนแล้วนะคะของลูกค้า
นี่ตลาดเช้าหนองแวง
ธรรมดาหนึ่งค่ะ อันนี้
ขายดีนะร้านเนี้ยเขาทำใหม่ๆสดๆคนก็เลยนิยมมากินกันนี่นี่เขาทำแบบนี้
ค่ะ
เนี่ย เขาต้องแบ่งครึ่งนะเขาดูนะเขาจะตัดครึ่งปุ๊บ อ่าตัดครึ่ง อ่าแล้วก็แล้วก็มาวางตรงนี้ สองอัน อ๋อมันอร่อยตรงแป้งเนี่ยเนาะ
แป้งมันนิ่มมาก
แป้งนิ่มแป้งนิ่ม
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไป
สวัสดีนะคะนะคะทุกท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ
เขาจะไม่ขาดตอนเนาะเผื่อใครมาจะได้ทันเวลา
นี่คือ จาก นิติศาสตร์สู่ชุมชน
อันนี้ก็ไม่ทันนี่
สองนะคะ
อ่า
เรามาจาก
อันนี้ก็ไม่ทันอยู่นะ
คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ก็ไม่ค่อยจะทันเท่าไหร่ น่าจะไปขายลอยกระทงเมื่อคืนนี้คนเยอะ
เราจะจัดที่โรงเรียนโพคำประชาสรรค์
โอ้ตายแน่นอน
อ่าไม่
ตำบลประ
บอกได้คำเดียวว่า
อำเภอสมเด็จ
ไม่ตายเราได้
ตาย
จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
เงิน อ่า
ซึ่งไกลจากรั้วมหาลัยของเรานะคะเกือบสองร้อยกิโลเมตร
นี่
เราจึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะให้ร่วม
อ๋อนี่ไส้มัน
ใช่มันค่ะ
สมทบทุนกับพวกเรา
ไส้หมูสับ
เพื่อที่จะนำเงินทุนตรงนี้
ใส่อะไรไปบ้างหมูสับหัวหอมต้นหอม
ไปเสริมสวัสดิการให้แก่ชาวค่ายนะคะ
มีต้นหอมอย่างเดียวค่
และ
ต้นหอมนะปรุงรส
ะ แล้วก็ปรุงรสแค่นั้นน่ะ
ได้
ปรุงรสหน่อยหนึ่งแล้วก็มีหมูยอ
พัฒนาชุมชนของ
แล้วก็มีหมูยอ
มีไข่มีหมูยอ
โรงเรียนโพคำประชาสรรค์ต่อไปนะคะ
มีหมูยอวันนี้เสร็จแล้วมันจะเป็นรูปร่างอย่างนี้ นี่อันนี้คือเสร็จแล้ว
วัตถุประสงค์ของค่ายเรานะคะไม่ว่าจะ
อันนี้คือสี่สิบบาทนะแท่งแท่งละ
ค่ะ
เป็นการ
ยี่สิบบาทประมาณนั้น
ค่ายของเรานะคะ
ค่ะ
อ้าวอันนี้ไม่เหมือนกันนะคือนี่เขาเรียกอะไรอ่ะ
เป็นค่าย
อันนี้เป็นธรรมดาค่ะไม่เพิ่มไข่
ว่าสร้างตรงนี้ก็คือ
อ๋อนี่ไม่มี
ไทย
มีแป้งกับไส้
ไข่
ขอบคุณค่
ธรรมดา
แป้งกับไส้
ะ ภาษีกาแฟ
ถ้าแบบนี้ราคายังไงอ่ะ
สามห้าค่ะ
ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายโดยคณะเรานะคะเป็นคณะ
อ๋อกล่องละสามห้าอ๋อก็จะจับใส่กล่องนี้ อันนี้คือสามห้าบาท
นิติศาสตร์ก็คือเป็นคณะกฎหมายเราก็จะไปให้ความรู้กฎหมายขั้นพื้นฐานให้แก่โรงเรียนและชุมชนนะคะเพื่อที่จะได้
อ๋อสามห้า นี่อ๋อประมาณนี้นะ <laughs> อ๋อก็ทาทะเลาะน้ำมันไม่ให้มันติด
ใช่มันขนาดนี้มันยังติด
ใช้ไว้เป็นความรู้เบื้องต้น
น้ำมันพืชนะ โอ้น่ากินนะทุกคน
แล้วก็ไปมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่โรงเรียนโพคำประชาสรรค์
นี่ก็ประมาณนี้นะ ว้าว น่ากินครับนี่ก็ทำแบบนี้นะร้านเขาอ่า
เป็นอุปกรณ์การเรียนหรือว่าทุนการศึกษาต่างๆ
นี่ร้านเขา
แอนจะไปแล้วนะไปไปไป
เราก็จะมีไปมอบให้กับน้องๆด้วยค่ะ
ร้านปากหม้อภูไทย
สามารถร่วมสมทบทุนกับ